เก็บตกกับงานแห่ผ้าสำหรับประเพณีแห่ผ้าแห่งเมืองปากน้ำนำผ้าแดงไปห่มองค์พระสมุทรเจดีย์เป็นงานพิธีก่อนเทศกาลประจำปีออกพรรษาของเมืองปากน้ำจังหวัดสมุทรปราการ สำหรับขบวนแห่ผ้าก็จะมีน้องๆจากหลากหลายโรงเรียนอาทิเช่นโรงเรียนสมุทรปราการโรงเรียนสตรีสมุทรปราการวิทยาลัยเทคนิคสมุทรมัธยมวัดด่านสำโรงน้องๆจากโรงเรียนเทศบาลและหน่วยงานต่างๆที่ร่วมกันจัดเต็มความสวยงามเดินขบวนแห่ผ้าไปด้วยกันก่อนนำผ้าขึ้นเรือไปฝั่งพระสมุทรเจดีย์กันต่อไป ยังไงก็ชวนเพื่อนๆมาเที่ยวงานวัดเมืองปากน้ำหรือที่เรียกกันติดปากว่างานเจดีย์กันได้แล้ววันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีของกินของใช้มากมายไปทำบุญออกพรรษานั่งเรือไปไหว้พระสมุทรเจดีย์กันนะ